เพื่อนๆวันนี้ก็มาเล่งตึงก็ดีก็นึง คลิปก่อนๆผมยังไม่เคยได้เล่งยังไม่เคยได้เล่งครับคลิปก่อนไม่เคยได้เล่งว่าก็ดีของกระตั้งนี้มัน อีกแบบนึงก็คือ ส่วนมากการเล่งอยู่เรื่อง ก็เหมือนที่เคยเล่งไปหลายคลิปแล้ว จะสำหรับเปิดไม่ก็ผมก็ให้เปิดๆก้าวมาเล่เพิ่มเติมนะครับเพราะว่าผมอธิบายคลิปเดียวคงไม่จบก็คือ ก็ดีอีกแบบนึงก็คือของกระตั้งนี้ก็คือ ถ้าเราผลิตกาใกล้แล้วนะครับเปิดซื้อผลิตซื้อวิธีการผลิตไปแล้วก็คือ ก็ดีอีกแบบก็คือ โอกาสซื้อซ้ำของคนนะครับ เพราะว่า ถ้าซื้อไปจุดแรกแล้วก็คือมีโอกาสซื้อจุดที่2ผ่านไปปี2ปีก็มีโอกาสซื้อจุดที่3จุดที่4จุดที่5นะครับ ก็คือบ้านหนึ่งก็ซื้อได้ถึง10จุด10ตารางเมตร ก็คือตั้งกระตั้งนี้ได้นะครับ ก็สำหรับเปิดไม่ก็ การขายของผมก็คือ ขายแบบ แบ่งปันนะครับ ก็ขายแบบออนไลน์ ระบบที่ทันสมัยอยู่ตอนนี้แต่ผมก็ใกล้ทันสมัยว่าระบบออนไลน์ไป อีกที่หนึ่งแล้วนะครับว่าใกล้แบบ เชื่อใจกันไว้ใจกันแล้วก็ ผมก็ มีความคิดว่าเพื่อนๆต้องสนับสนุนผมในอนาคตในเรื่อง การ ใกล้100 บาทก็ซื้อได้นี่ กาตั้งนี้ปลอกปักแล้วแบบไหนก็เดี๋ยวผม ไอ้กลองสู้ไม้เล่กลองแต่อยู่ข้างหน้านะครับกาตั้งแต่อยู่ข้างหน้าไอ้กลองสู้ไม้เล่นะครับก็คือมีปลั๊กอยู่กาตั้งหนึ่ง ระบบการจ่ายห้าในเปิดมาเล่เพิ่มเติมนะครับ กระตั้งนี้ก็คือเก็บน้ำตอนนี้ก็ถือว่า ดีที่สุดอยู่ในยุค 2021 นะครับระบบการจ่ายน้ำสะดวกมากก็เดี๋ยวไว้ไปเลยกระตั้งหนึ่งจากนั้นสายมือนะครับ ก็ นั่นอีกกระตั้งหนึ่ง ก็ยังมีกระตั้งหลังบานอยู่ยังมีอีกกระตั้งนะครับผมมีจัดกระตั้ง ซึ่งนี้ก็ด้านสายมือก็ ผมได้ผลิตพร้อมที่จะออกไปใกล้นะครับแต่ว่า ผมก็คือทำการทดลองคนเดียว ก็เรื่องเวลามันก็ มันติดอยู่กับเรื่องเวลา กับเรื่องทุนนะครับเดี๋ยวก็ลบมาติดตัวนี้นะครับ ให้เปิดมาเลยเพิ่มเติมก็คือการใกล้ วิธีการผลิต100 บาทก็ซื้อได้นี่ก็คือผมใกล้แบบนี้ให้คนไทยทั้งประเทศนะครับ จะมีการจ้างงานสร้างงานใหม่ขึ้นมาจะมีการกระตุ้นเศรษฐกิจระดับประเทศขึ้นมา ก็ ในช่วงของการจ่ายงาน ระบบหมุนเวียนอะไรต่างๆเปิดมาเลยเพิ่มเติมแต่นี้เร่งตึงเรื่อง ในส่วนของลิขสิทธิ์เพื่อนๆไม่ต้องกลัวนะครับผมขายแบบนี้ให้กับคนต่างประเทศเพราะว่า ตัวนี้ผมก็ เรื่องลิขสิทธิ์ คือ ผมจะขายแบบเสรีนะครับขายแบบเสรีทุกคนมีสิทธิ์ซื้อมีสิทธิ์จ่ายมีสิทธิ์ขาย เพื่อว่า ผมก็เห็นว่าผู้นั้นตัวนี้ก็คือ มันได้ประโยชน์ เรื่องการปลูกผัก ปลูกพืชผักสวนครัว ไม้ดอกไม้ประดับ ซึ่งในเรื่องลิขสิทธิ์ก็คือผมว่าถ้ามีการควบคุม ก็คืองานมันไม่กระจายก็คือ เอาตามใจของผมว่าตามใจของผมก็คือ ตอนคิดงานผมก็ตั้งใจว่าจะขายแบบนี้แหละซึ่งพองานมันสำเร็จขึ้นมาก็ผมขายแบบนี้ ก็คือ ก็ให้เพื่อนๆช่วยสนับสนุนนะครับก็ ในส่วนของ ผลผลิต การทดลองก็ให้เพื่อนๆเข้ามาเลยเพิ่มเติมได้ในช่องผม ก็ กระตั้งตัวนี้ก็เดี๋ยวคลิปหลังผมก็แยกชิ้นให้เลยนะครับผมแยกชิ้นให้เลยแต่ว่าวันนี้คง เดี๋ยวมีงานอยู่กำลังวัน ก็วันนี้ ไม่ได้เตรียมพร้อมไปคลิปหลังผมจะแยกให้เลยเดี๋ยวก็ผมจะไปยกตั้งอีกมุมหนึ่งแล้วผมจะปลูกกระตั้งนี้กระตั้งนี้ผมยังไม่เอาไปใกล้นะครับ ก็ ไว้ทำวิดีโอก่อนไว้ใกล้จุดหลังครับก็ คลิปนี้ก็เท่านี้ก่อนนะครับนะ สวัสดีครับ